สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ อันนี้คือแตงกวาเด้อ ที่เราปลูกมาก็น้องก็เตรียมตัวที่จะ เลื้อยแล้วเห็นไหมน้องก็จะไปหาที่เลื้อยเราก็ทำคานขึ้นให้น้องได้เลื้อยขึ้นข้างบนเด้อสำหรับแตงกวาของเรานั่นเอง อีกไม่นานเราก็จะมีแตงกวาไว้บริโภคในครัวเรือนของเรานั่นเองนี่ มีอยู่4กระถาง5กระถางนั่นเองก็โอเคสำหรับ ใช้เก็บ รับประทาน ในครัวเรือนของเรานั่นเองนี่ ฝั่งนี้ก็ใช่นี่ไหมคือแปลงที่เราปลูกไว้นั่นเองเด้อ นี่เถิบมาอีกนิดนึงน้องก็จะเป็นถั่วพูนั่นเอง ถั่วพูของเราก็เริ่ม เลื้อยแล้วนี่แตกใบ ขึ้นมา 2-3 ใบแล้วนี่ไหมอีกหน่อยก็จะเลื้อยขึ้นด้านบนนั่นเอง หันมาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูสวนนั่นเองที่เราเพาะไว้ในกระถาง ให้น้องอยู่กับมะนาวนั่นเอง มะนาวต้นนี้คือมะนาวสายพันธุ์ที่เราเลือกปลูกนั่นเอง สำหรับสายพันธุ์นี่ แป้นลำไพนั่นเองน้องติดลูกแล้วนี่ ไหมลูกเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแนวลูกของน้องนั่นเองนี่ ผลของน้องที่ น้องติดดอกแบบนี้นี่ลักษณะอาการของน้องนี่ ติดดอกแบบนี้แล้วก็จะเป็นผลแบบนี้นี่เห็นไหม ผลของน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับมะนาวสายพันธุ์แป้นลำไพ ต้นนี้ดกมากขอบอกได้เลยว่า เนี่ยช่อ ที่เราศึกษาแล้วก็ เราจะดูลักษณะนิสัยของน้องว่า น้องชอบน้ำแบบไหนอากาศแบบไหนเราจะ ค่อยๆพัฒนาศึกษานิสัยของน้องนั่นเองสำหรับมะนาวสายพันธุ์นี้นั่นเองที่เราเลือกที่จะปลูกนั่นเอง นี่เห็นไหมพี่ๆทุกท่านดูซะก่อนเนี่ย อันนี้คือลูกที่ติดแล้วนี่เห็นไหมด้านล่างนี่ก็จะเป็นดอกซึ่งจะกำลังจะติดลูกนั่นเอง นี่ฝั่งนี้ก็โอเคขนาดต้นเล็กๆอย่างนี้แสดงว่า เรามาถูกทางเพราะว่าเรา ดูแลให้น้ำแล้วก็ นั่นต้นน้องสมบูรณ์ ก็มีดอกติดลูกให้เราดูนั่นเองเด้อก็โอเคค่อยๆศึกษาไป เห็นไหมค่อยๆพัฒนาศึกษาเรียนรู้ไปนั่นเอง หันมาฝั่งนี้ก็นี่ พระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง ก็คือผักติ้วนั่นเอง ผักติ้วบ้านเรานั่นแหละผักติ้วติ้วขาวนั่นเองนี่อันนี้อยู่ในกระถาง ที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองเด้อ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ดอกแค ดอกแคเตี้ยนั่นเองนี่ อีกไม่นานเราก็จะมีดอกแคเอาไว้บริโภคใน ครัวเรือนของเรานั่นเอง มาอีกหน่อยก็ จะเป็นสะระแหน่ วันนี้ก็โอเคสะระแหน่ของเรา ได้น้ำแล้วนี่เห็นไหมน้องก็จะแบบน่าจะ ฟื้นแล้วแหละวันนี้ดูท่าทางแล้วก็น้องวันนี้ก็มีแดดน้องก็อาจจะ เฉาๆนิดนึงสำหรับสะระแหน่ของเรานั่นเอง หันมาฝั่งนี้นี่ ก็ยังเป็นพืชผักสวนครัว ของเรานั่นเองที่เราปลูกไว้นั่นเองเด้อ ก็จะมีสะระแหน่มีขึ้นช่าย มีต้นหอมนี่ แล้วก็มี ผักชีใบเลื่อยนั่นเองนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ ขาดไม่ได้ก็นี่ แป้นลำไพเหมือนกัน แต่ต้นนี้ก็ น้องกำลังแทงยอดอ่อนใหม่นั่นเอง เราก็จะ ดูลักษณะนิสัยของน้องว่าน้องชอบแบบไหน แทงยอดอ่อนใหม่แล้วก็ สักพักหนึ่งน้องก็จะแทง ช่อดอกขึ้นมานั่นเองเด้อ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคะน้า ทั่วไปคะน้าธรรมดา ที่จะให้เรา ตัดแล้วก็ไปผัดใส่ น้ำมันหอยเป็นคะน้าหมูสดคะน้าหมูกรอบก็ได้นี่ได้หนึ่งจานสำหรับกระบะนี้นั่นเองเดี๋ยวให้น้องโตกว่านี้ก่อนนั่นเองเด้อ สำหรับคะน้าบ้านเรานี่ หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ ต้นพันธุ์ของ คะน้าเห็ดหอมหรือคะน้ายักษ์นี่ที่เราปลูกไว้ในกระบะนั่นเองนี่เพาะไว้ในกระบะ มีทั้งหมดด้านบนนี้ก็จะ สามกระบะใหญ่ๆเลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคะน้ายักษ์นั่นเองสองสายพันธุ์ ที่เราจะปลูกนั่นเองเด้อ แล้วก็เตรียม กระสอบเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ขอบคุณพี่ๆทุก ๆ ท่านนะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาด้วยเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปไปแล้ว บ๊ายบาย